เรื่องราวเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ณ หมู่บ้านพรหมพิราม หมู่บ้านแห่งนี้ก็เหมือนกับหมู่บ้านชนบททั่วไป วิถีชีวิตเรียบง่ายและสนุกสนาน แต่ครั้งเรื่องราวที่สะเทือนขวัญที่สุดในโลกเคยเกิดขึ้นกับชุมชนที่น่ารักแห่งนี้ หมวดศักดิ์สิทธิ์นายตำรวจจบใหม่ ได้ถูกสั่งให้มาประจำที่สถานีตำรวจภูธร อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก โดยมีพันตำรวจพิทักษ์เป็นผู้กำกับการอยู่ที่สน.แห่งนี้ ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่นั้น ก็มีคนมารายงานว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้น สารวัตรพิทักษ์กับหมวดศักดิ์สิทธิ์จึงรีบไปที่เกิดเหตุในทันที เมื่อพวกเขาไปถึง ก็พบกับศพผู้หญิงแปลกหน้าคนหนึ่ง เสียชีวิตอยู่ตรงโพรงหญ้าใกล้สถานีรถไฟพรหมพิราม เพื่อไม่ให้ชาวบ้านพากันแตกตื่น สารวัตรจึงสั่งให้หมวดกันชาวบ้านออกไปไม่ให้วุ่นวาย และให้ไปเรียกตาโทน สัปเหร่อประจำหมู่บ้าน เพื่อนำศพไปชันสูตร จากนั้นตำรวจก็ตรวจดูบริเวณรอบๆ ก็ได้พบกับถุงกระดาษตกอยู่บริเวณนั้นด้วย ต่อมาสารวัตรก็ได้ให้คนไปตามหมอเหลิง หมอประจำหมู่บ้านเพื่อมาชันสูตรศพ แกก็มองดูแป๊บเดียวแล้วก็บอกว่าสภาพศพแบบนี้น่าจะเกิดจากอุบัติเหตุ ส่วนเลือดตรงขาน่าจะเกิดจากประจำเดือน สารวัตรได้ฟังแบบนั้นก็ยังไม่ปักใจเชื่อ เพราะคิดว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น สารวัตรเลยบอกให้หมวดศักดิ์สิทธิ์ติดต่อไปยังโรงพยาบาลประจำจังหวัดเพื่อขอชันสูตรศพอีกครั้งให้แน่ใจ ศพได้ถูกนำส่งไปชันสูตรที่โรงพยาบาลพุทธชินราช หลังจากผลชันสูตรออกมาชี้ชัดว่านี่คือการฆาตกรรมอย่างแน่นอน โดยสังเกตจากจุดเลือดที่ใต้ตาขาวแปลว่าขาดอากาศหายใจ แถมที่คอมีรอยช้ำอีกด้วย และที่สำคัญไปกว่านั้นที่อวัยวะเพศก็มีคราบน้ำกามเต็มไปหมด แสดงว่าผู้หญิงคนนี้ถูกกระทำชำเราและฆ่าทิ้งอย่างแน่นอน ซึ่งมันก็ไม่ตรงกับที่หมอเหลิงพูดเลยสักนิด นั่นทำให้สารวัตรตั้งใจจะไขคดีฆาตกรรมนี้ให้ได้ สารวัตรจึงเริ่มสืบจากหลักฐานชิ้นเดียวที่มีอยู่ นั่นก็คือถุงกระดาษที่เก็บมาจากที่เกิดเหตุ สารวัตรกับหมวกศักดิ์สิทธิ์เดินทางไปที่ร้านวังทอง อำเภอวังทอง ซึ่งเป็นที่มาของถุงกระดาษ เจ้าของร้านบอกว่าเขาจำถุงใบนี้ได้ เพราะเขาเป็นคนให้แม่บ้านในร้านไป แม่บ้านที่นี่ชื่อว่าเนียน เป็นลูกสะใภ้ของยายแผน จากนั้นสารวัตรก็ได้พายายแผนมาดูศพว่าใช่ลูกสะใภ้แกหรือเปล่า เมื่อยายแผนเห็นศพก็ร้องไห้ออกมา เพราะนี่คือศพของเนียนจริงๆ ยายแผนได้เล่าว่า เนียนได้รับจดหมายจากนายสุ สามีของเธอซึ่งเป็นลูกชายของแก ซึ่งตอนนี้นายสูตรทำงานอยู่ที่อุตรดิตถ์ แต่เนียนไม่มีเงินเดินทางไป ยายแผนจึงฝากลูกสะใภ้ติดรถไปกับคนขับรถบรรทุกชื่อว่าชัย สารวัตรจึงเรียกชัยมาสอบปากคำ ชัยเล่าว่าผมให้เนียนติดรถมาด้วยก็จริง แต่ผมไม่ได้เป็นคนฆ่า ขณะนั้นยายแผนเดินเข้ามาพอดีและคิดว่าชัยโยนความผิดให้แก และเข้าไปทุบตีชัยและเผลอหลุดปากออกมาว่า ชัยนี่แหละที่เป็นคนทำร้ายอีเนียนและฆ่าทิ้ง เมื่อทุกคนได้ยินดังนั้น สารวัตรจึงบอกให้ชัยสารภาพออกมาซะ ชัยจึงสารภาพว่ายายแผนเป็นคนสั่งให้ผมพาเนียนไปส่งที่พิษณุโลก แถมยังสั่งให้ข่มขืนเนียนเพื่อเป็นค่าโดยสาร เพราะยายแผนเกลียดเนียนมาก แต่ผมก็สงสารเนียนจึงไปส่งเธอที่สถานีรถไฟพิษณุโลกแทน เย็นวันนั้นในระหว่างที่สารวัตรกำลังทานข้าวอยู่กับภรรยา เธอก็ได้ถามถึงคดีและได้แนะนำว่าศพถูกพบอยู่ที่สถานีรถไฟ นายสถานีก็น่าจะเห็นอะไรบ้าง เมื่อสารวัตรได้ฟังคำแนะนำจากภรรยา รุ่งเช้าสารวัตรรีบไปสอบปากคำนายสถานี นายสถานีเล่าว่าเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง โดนเจ้าหน้าที่ไล่ลงจากรถไฟเพราะไม่มีตั๋ว ผมก็บังเอิญเห็นเธอนั่งอยู่ตรงนั้น ไม่ได้ไปไหนสักที จนเจโกคนขายกาแฟแกเห็นเข้าจึงสงสารจึงพาไปที่บ้าน และหาข้าวหาน้ำให้กิน เมื่อสารวัตรได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด จึงสั่งให้หมวดศักดิ์สิทธิ์ไปเฝ้าดูพฤติกรรมที่ร้านเจโกเงียบๆ หลังจากเฝ้าดูมาทั้งคืนก็พบว่ามีคนมาทำตัวลับๆล่อๆที่หน้าบ้านเจโก เช้าวันต่อมา หมวดศักดิ์สิทธิ์กับจ่าสำอาง ก็ได้มาเล่าว่าเมื่อคืนมีชายแปลกหน้าคนหนึ่ง อยู่แถวหน้าร้านเจโก นั่นก็คือตาแยมนั่นเอง สารวัตรจึงรีบสั่งให้ทุกคนรีบบุกไปที่บ้านของตาแยมทันที เมื่อทุกคนไปถึงสารวัตรจึงเรียกให้ตาแยมออกมา แต่เรียกเท่าไหร่แกก็ไม่ยอมออกมา จ่าสำอางจึงตะโกนขู่ไปว่าถ้าไม่รีบออกมาจะบุกเข้าไปแล้วนะ ตาแย้มจึงรีบวิ่งทะลุประตูออกมา และหนีไปอย่างรวดเร็ว ตำรวจทุกคนพยายามไล่จับตาแย้ม แต่ตาแย้มก็วิ่งหนีอย่างรวดเร็ว จนตำรวจทุกคนเหนื่อยหอบไปตามๆกัน แต่สุดท้ายตาแย้มก็หนีไม่รอดอยู่ดี หลังจากที่จับตาแย้มได้ สารวัตรก็สอบปากคำตาแย้มทันที ซึ่งคำถามแรกก็คือ ตาแย้มไปทำอะไรที่บ้านเจโกเมื่อคืน ตาแย้มบอกว่าผมกลัวว่ามันจะใส่ร้ายผม สารวัตรก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าตาแย้มพูดถึงเรื่องอะไร จากนั้นตาแย้มจึงเริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้สารวัตรฟัง วันนั้นเขาได้พบเนียนนั่งพักอยู่ที่ร้านเจโก ตาแย้มก็เลยเข้าไปถามว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร เจโกจึงเล่าที่มาของเนียนให้ฟัง ตาแย้มสงสารจึงชวนเนียนไปอยู่ที่บ้าน เพราะในตอนนั้นมันก็ใกล้จะค่ำแล้ว และเนียนเองก็ไม่รู้จะไปที่ไหน เธอจึงยอมไปค้างที่บ้านของตาแย้มในคืนนั้น และในขณะที่ตาแย้มกำลังคุยกับเนียนอยู่ กำนันผิงกับผู้ใหญ่ผันสองพี่น้องก็ขับมอเตอร์ไซค์มาหาตาแย้มที่บ้าน เพื่อสั่งให้ตาแย้มไปช่วยงานที่อำเภอศรีพิรม ถ้างานไม่เสร็จไม่ต้องกลับมา ในตอนนั้นทั้งคู่ก็ได้หันไปเห็นเนียนก็สงสัยว่าใคร ตาแย้มเลยบอกว่าเป็นแค่คนรู้จักเท่านั้น จากนั้นกำนันกับผู้ใหญ่ก็เดินทางกลับ ส่วนตาแย้มคงจะกลับมาไม่ทัน เลยให้เงินก้อนหนึ่งกับเนียนเพื่อเอาไปขึ้นรถไฟในตอนเช้า หลังจากตาแย้มเล่าจบสารวัตรยังไม่ค่อยเชื่อ เพราะตาแย้มไม่มีหลักฐานอะไรเลย แถมเมื่อเช้ายังวิ่งหนีสารวัตรอีก แกเลยอธิบายว่าก็เมื่อเช้าเขากำลังนั่งหั่นกัญชาอยู่ จะไม่ให้วิ่งหนีได้ยังไง ส่วนเรื่องผู้หญิงผมไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะครับ เพราะตอนวัยรุ่นผมไปฝังมุกแล้วมันก็เกิดอักเสบ จนต้องตัดทิ้ง ตอนนี้ก็เลยเหลือแค่ตอเท่านั้น ตาแย้มที่กลัวว่าสารวัตรจะไม่เชื่อก็เลยเปิดให้ดูซะเลย ทำให้สารวัตรเชื่อแกแล้วว่าแกไม่ได้เป็นคนทำอย่างแน่นอน แต่ยังไงตาแย้มก็ต้องโดนจับและคุมพฤติกรรมอยู่ดี เพราะแกมีกัญชาไว้ในครอบครอง หลังจากนั้นกำนันผิงกับผู้ใหญ่พันธ์ก็เดินทางมาที่โรงพักเพื่อให้ปากคำ โดยทั้งสองจะต้องแยกกันสอบปากคำ โดยหมวดศักดิ์สิทธิ์จะสอบปากคำผู้ใหญ่พันธ์ ส่วนสารวัตรจะสอบปากคำกำนันผิง กำนันเล่าว่าผู้ใหญ่พันธ์ขับรถไปที่บ้านตาแย้มเพียงคนเดียว ส่วนผมไม่ได้ไปด้วย ตัวผมคิดว่าตาแย้มเป็นคนทำอย่างแน่นอน เพราะสมัยก่อนตาแย้มเคยติดคุกมาก่อน แถมผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันสองต่อสองในบ้าน มีหรือที่ตาแย้มจะอดใจไหว ทางสารวัตรที่จับพิรุธได้จึงถามว่าตาแย้มจะเป็นคนข่มขืนได้ยังไง ก็กำนันเป็นคนพูดเองว่า ห้ามตาแย้มกลับมาจากบ้านจนกว่างานจะเสร็จ กำนันจึงรีบแก้ตัวและบอกไปว่าผมไม่ได้เป็นคนสั่ง แต่ผู้ใหญ่พันธ์เป็นคนสั่งต่างหาก สารวัตรเลยจับได้ทันทีว่ากำนันโกหก ก็ไหนว่ากำนันไม่ได้ไปด้วยยังไงล่ะ ผู้ใหญ่พันไปคนเดียวไม่ใช่หรอ แล้วรู้ได้ยังไงว่ากำนันเป็นคนสั่งตาแย้ม สุดท้ายกำนันผิงก็ยอมรับว่าตนกับผู้ใหญ่พันไปที่บ้านของตาแย้มจริงๆ ตอนนั้นหมวดศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นำกระดาษคำให้การมาให้สารวัตรพร้อมกับบอกว่าผู้ใหญ่พันนั้นสารภาพมาหมดแล้ว พร้อมกับยิ้ม สารวัตรจึงบอกกับกำนันว่ากำนันไม่สารภาพไม่เป็นไร แต่ผู้ใหญ่พันสารภาพแทนหมดแล้ว งั้นเชิญคุณไปรอที่ห้องคุกก่อน เมื่อกำนันไปเจอผู้ใหญ่พันในห้องขัง เขาก็โมโหเป็นอย่างมากที่ผู้ใหญ่พันสารภาพและโยนความผิดทั้งหมดให้ และเมื่อความจริงถูกเปิดเผยแล้ว กำนันเลยทนไม่ไหวจึงตะโกนสารภาพว่า พวกผมเป็นคนข่มขืนเอง แถมไอ้หมอเหลิงมันก็เอาด้วย ไปจับมันเลยครับ ผู้ใหญ่พันก็เลยด่ากำนันกลับว่าเป็นบ้าอะไรสารภาพไปทำไม กำนันเลยบอกว่าเขาไม่ยอมติดคุกคนเดียวหรอกนะ มึงสารภาพได้กูก็สารภาพได้เหมือนกัน ผู้ใหญ่พันเลยด่ากลับมาว่าไอ้โง่ กูยังไม่ได้สารภาพอะไรเลย และนั่นมันก็เป็นแผนการของสารวัตรที่หลอกให้กำนันสารภาพความจริงออกมา ทางสารวัตรกับหมวดที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจที่ได้จับคนร้ายได้แล้ว ซึ่งตอนนั้นก็มีชายชื่อพลเดินทางมาที่โรงพัก เขาเป็นลูกชายแท้ๆของผู้ใหญ่พัน และที่เขามาที่นี่เพื่อมาสารภาพเรื่องทั้งหมด เพราะเขาได้สำนึกผิดแล้วจริงๆ พลได้เล่าว่าในคืนนั้นเขาได้ไปที่บ้านตาแยม เพื่อที่จะมาขอยาสูบ ซึ่งตาแยมก็ไม่อยู่แต่กลับได้เจอกับเนียนที่ออกมาต้อนรับ ตอนแรกพลก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะแค่จะมาสูบยาแค่เท่านั้น แต่ในตอนนั้นเนียนเพิ่งอาบน้ำเสร็จ บวกกับการเมากัญชาของพลด้วย ทำให้เขาอดใจไม่ไหวเลยเข้าไปข่มขืนเนียนทันที แต่เนียนก็ดิ้นสุดชีวิตทำให้พลโมโหเลยชกหน้าเธอเข้าไปหนึ่งทีจนเนียนสลบไป จากนั้นพลก็ข่มขืนเนียนจนเสร็จ แล้วมันก็เดินทางกลับบ้าน และบังเอิญเจอกับพ่อของตัวเอง ผู้ใหญ่พันได้ถามลูกชายว่าไปไหนมา พลก็บอกว่าไปที่บ้านของตาแยมและกำลังจะกลับไปงานเลี้ยง เมื่อพลมาถึงงานเลี้ยงพลก็ได้เล่าให้เพื่อนฟังว่าไปทำอะไรมา พอพวกเพื่อนๆได้ฟังก็เล่าต่อๆกันไปจนผู้ชายเกือบครึ่งงานแห่มาที่บ้านของตาแย้ม เพื่อที่จะมารุมข่มขืนเธอทันที เมื่อผู้ใหญ่พันเห็นว่าลูกชายของตนสารภาพทั้งหมด เขาจึงยอมสารภาพเช่นกัน หลังจากที่เขาเจอลูกชายที่บ้านของตาแย้ม เขาเองก็ไม่สบายใจเลยพากำนันผิงไปดูบ้านตาแย้ม ปรากฏว่าบ้านตาแย้มพังไม่เป็นท่า แถมยังมีรอยเท้าของกลุ่มคนจำนวนมาก เดินเข้าไปในไร่ข้าวโพด เมื่อทั้งคู่เดินตามไปก็พบกับร่างของผู้หญิงนอนแน่นิ่งอยู่ กำนันผิงเลยบอกให้ผู้ใหญ่เฝ้าไว้ก่อน เดี๋ยวเขาจะไปตามหมอเหลิง ในระหว่างที่ผู้ใหญ่พันกำลังเฝ้าเนียนอยู่นั้น เธอก็ได้สติขึ้นมา ผู้ใหญ่พันได้มองสำรวจเรือนร่างของเนียน จนเขาเกิดอารมณ์ และเมื่อกำนันกับหมอเหลิงมาถึง ผู้ใหญ่พันก็เสร็จกิจเรียบร้อย จากนั้นหมอเหลิงกับกำนันก็เข้ามาดูอาการเนียน แต่หมอเหลิงกลับคิดสัปดน อยากจะลองขึ้นมาเหมือนกัน เลยยื่นข้อเสนอให้กำนันทำก่อน ส่วนเขาจะทำทีหลัง สุดท้ายพวกเขาทั้งหมดก็รุมข่มขืนเธอ เมื่อทั้งหมดเสร็จกิจ หมอเหลิงก็เสนอตัวเองว่าจะจัดการเรื่องให้จบเอง หมอเหลิงได้ไปบอกกับตาโทน สัปเหร่อประจำหมู่บ้านให้นำร่างของผู้หญิงคนนี้ไปเผาทิ้ง หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านสารภาพจนหมด สารวัตรกับหมวดศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เดินทางไปหาตาโทน เมื่อแกเห็นตำรวจทั้งสอง แกก็มอบตัวทันที แกได้เล่าว่า หมอเหลิงได้มาหาแกที่วัดและบอกให้นำร่างผู้หญิงคนนี้ไปเผา แถมยังให้เงินเป็นค่าแรงอีกด้วย ในระหว่างที่แกกำลังจะเตรียมเผา แกก็ได้สังเกตเห็นว่าเนียนยังไม่ตาย ตาโทนจึงอยากจะลองกับเขาบ้าง แต่ก็มีหนุ่มขี้เมาคนหนึ่งดันมาเห็นซะก่อน ตาโทนแกเลยบอกขี้เมาคนนั้นมาร่วมด้วยซะเลย ในระหว่างนั้นเนียนได้ฟื้นขึ้นมา เธอรีบวิ่งหนีจนตาโทนกับหนุ่มขี้เมาตามไม่ทัน เช้าวันต่อมาสารวัตรจึงจับผู้ชายทุกคนที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดี ซึ่งทุกคนต่างก็ซักทอดกันไปเรื่อยๆ ทำให้รู้ว่าไม่ได้มีแค่พวกเขาเท่านั้น แต่ยังมีชายอีกหลายคน รวมไปถึงเด็กน้อยและคนแก่ ในวันนั้นเป็นวันที่มีผู้ต้องหาเยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยก็ว่าได้ หลังจากที่จับผู้ร่วมก่อเหตุมาได้ทั้งหมด ท่านสสก็เดินทางมาพบกับสารวัตร เพื่อสั่งให้ปล่อยตัวกำนันกับผู้ใหญ่ เพราะอีกไม่นานจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้น แต่หัวคะแนนของสสดันมาติดคุกทั้งสองคน ซึ่งอาจทำให้สสแพ้การเลือกตั้งในครั้งนี้ก็เป็นได้ แต่สารวัตรก็ไม่ยอมเพราะเป็นการทวงความยุติธรรมให้กับผู้ชาย สสเลยโมโห เขามองว่าแค่ผู้หญิงไม่มีหัวนอนปลายเท้ามันจะอะไรกันนักกันหนา สารวัตรจึงพูดสวนไปว่าตราบใดที่ผมยังอยู่ที่นี่ จะไม่มีคนร้ายคนไหนได้ออกจากห้องขังทั้งนั้น สสจึงพูดขู่สารวัตรไปว่าคุณจะเอาอย่างนั้นใช่ไหม ผมจะย้ายคุณ หลังจากที่สสกลับไป ผู้ต้องหาทั้งหมด สามสิบ คนที่ถูกคุมตัวอยู่ นายดองผู้ต้องหาคนหนึ่ง ต้องการสารภาพเรื่องทั้งหมดเพื่อให้ตำรวจกันเขาไปเป็นพยาน โดยนายดองเล่าว่าหลังจากที่ทุกคนถึงบ้านตาแยม นุชที่เป็นหัวหน้ากลุ่มได้เข้าไปข่มขืนเนียน เธอพยายามสู้สุดชีวิต แต่แรงที่เธอมีก็ไม่สามารถสู้แรงผู้ชายได้ ผ่านไปสักพักนุชก็ออกมาแล้วบอกกับทุกคนว่าใครจะต่อก็เชิญ จากนั้นผู้ชาย สามสิบ คนก็กรูกันเข้าไปที่บ้านของตาแย้ม แต่ตอนนั้นเนียนได้สติและวิ่งหนีออกไป ทุกคนจึงวิ่งออกไปตามหาที่ไร่ข้าวโพด จนในที่สุดก็มีคนจับเธอได้แล้วรุมข่มขืนเธอตรงนั้น เนียนพยายามร้องขอความเมตตาแต่พวกมันก็ไม่หยุดและรุมข่มขืนเธออย่างต่อเนื่อง ในขณะที่กำลังสอบสวนอยู่นั้นก็ได้มีคนเข้ามาแจ้งสารวัตรในเรื่องที่กำลังจะโดนย้าย สารวัตรจึงให้หมวดศักดิ์สิทธิ์ทำการสอบปากคำต่อไป ส่วนตัวสารวัตรเองได้เดินทางไปหาเพื่อนที่สภ.ใหญ่ในพิษณุโลก โดยเพื่อนของเขาบอกว่ามีคนใช้เส้นสายจะย้ายแกออกจากพื้นที่ เพราะทำคดีนี้แกมีเวลาหนึ่งวันนะ ฉันขอโทษที่ช่วยอะไรแกไม่ได้ สารวัตรได้ฟังแบบนั้นก็รีบกลับมาหาหมวดศักดิ์สิทธิ์และบอกว่าพวกเรามีเวลาทำคดีแค่หนึ่งคืนเท่านั้น หมวดศักดิ์สิทธิ์จึงบอกว่าเขาได้ข้อมูลมาแล้วว่าใครเป็นคนฆ่า ซึ่งคนที่ฆ่าก็คือไอ้นุช และตอนนี้มันก็หนีตำรวจไปอยู่กับแฟนที่กทม.
จากนั้นหมวดศักดิ์สิทธิ์กับจ่าสำอางก็ได้ตามตัวไอ้นุชจนเจอ มันพยายามจะหนีและใช้ปืนยิงต่อสู้ สุดท้ายนุชก็ถูกจับได้ในที่สุด การสอบปากคำครั้งสุดท้ายก็เริ่มขึ้น นุชเล่าเรื่องที่มันทำทั้งหมดหลังจากที่พวกมันข่มขืนเนียนเสร็จ พวกมันก็กลับมาที่งานเลี้ยงอีกครั้ง นุชคิดว่าถ้าเรื่องนี้ถึงตำรวจต้องได้เข้าไปอยู่ในคุกกันหมดแน่นอน เขาเลยนำพวกจำนวนหนึ่งเดินทางไปที่บ้านของตาแยม ส่วนเนียนที่เพิ่งจะหนีจากสัปเหร่อมาได้ เธอรีบกลับมาเก็บของที่บ้าน จากนั้นเธอมุ่งหน้าไปยังสถานีรถไฟ แต่ก็ต้องมาเจอกับไอ้นุชซะก่อน เธอโดนพวกมันจับตัวไว้ ไอ้นุชได้ใช้เชือกรัดคอเธอ เพื่อหวังจะฆ่าเธอให้ตาย จนสุดท้ายเธอก็เสียชีวิตในที่สุด หลังจากนั้นพวกมันก็พากันนำร่างของเธอมาวางไว้ที่รางรถไฟ เพื่อหวังให้รถไฟเหยียบร่างเธอให้เละ เพื่อให้คนอื่นคิดว่าเป็นอุบัติเหตุ แล้วพวกมันก็กลับเข้าไปในงานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ส่วนศพย้ายไปอยู่กอหญ้าได้ยังไง นุชบอกว่าเขาไม่รู้ จนทุกวันนี้ก็ยังเป็นปริศนา หลังจากไขคดีนี้จบ สารวัตรพิทักษ์กับหมวดศักดิ์สิทธิ์ก็ถูกย้าย เรื่องราวคดีที่อัปยศที่สุดของไทย ก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ถ้าชอบการสปอยของเราแล้ว แล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ บาย